แน่นอนที่นี่คือเรื่องราวช่วยชีวิตยาวนาน 20 นาที ณ สถานีดับเพลิงเล็กๆในเมืองชายทะเลที่เงียบสงบมีนักดับเพลิงชื่อ อัคคี ผู้มีประสบการณ์และใจรักในอาชีพอัคคี เป็นหัวหน้าทีมดับเพลิงที่เข้มแข็งและเป็นที่รักของทุกคนในสถานีเขาพร้อมเสมอที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่งในขณะที่อัคคีกำลังฝึกซ้อมดับเพลิงกับลูกทีมก็ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่โรงงานเคมีแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ห่างจากสถานีดับเพลิงไม่มากนัก อัคคีและลูกทีมรีบขึ้นรถดับเพลิงและมุ่งหน้าไปยังโรงงานเคมีทันทีเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพวกเขาพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงและมีกลุ่มควันพิษหนาแน่นปกคลุมทั่วบริเวณ อัคคีรีบสั่งการให้ลูกทีมทำการดับเพลิงและช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายในโรงงานเขาแบ่งทีมออกเป็น2ชุดชุดหนึ่งทำการดับเพลิง ส่วนอีกชุดหนึ่งทำการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย อัคคีนำทีมดับเพลิงชุดแรกเข้าไปดับเพลิงภายในโรงงานพวกเขาต้องเผชิญกับความร้อนสูงและกลุ่มควันพิษที่ทำให้หายใจลำบากแต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อพยายามดับเพลิงอย่างสุดความสามารถ ในขณะที่ทีมดับเพลิงกำลังดับเพลิงอยู่นั้นทีมค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็พบว่ามีคนงานจำนวนหนึ่งติดอยู่ภายในโรงงานพวกเขาไม่สามารถออกมาได้เนื่องจากเพลิงไม่ลุกลามอย่างรวดเร็ว อัคคีตัดสินใจนำทีมดับเพลิงชุดที่2เข้าไปช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่ภายในโรงงานเขาและลูกทีมต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปในกองเพลิงเพื่อช่วยเหลือคนงานออกมาให้ได้มากที่สุด อัคคีและลูกทีมสามารถช่วยเหลือคนงานออกมาได้หลายคนแต่ก็ยังมีคนงานบางส่วนที่ยังติดอยู่ภายในโรงงานอัคคีไม่ยอมแพ้เขายังคงเข้าไปค้นหาและช่วยเหลือคนงานต่อไป ในขณะที่อัคคีกำลังค้นหาคนงานอยู่นั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นถังสารเคมีขนาดใหญ่ภายในโรงงานเกิดระเบิดขึ้นทำให้เกิดแรงระเบิดอย่างรุนแรง อัคคีกระเด็นไปกระแทกกับผนังโรงงานเขาหมดสติไปชั่วขณะเมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถขยับตัวได้ อัคคีพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเขาเริ่มรู้สึกสิ้นหวังและคิดว่าตัวเองคงไม่รอด ในขณะที่อัคคีกำลังหมดหวังก็มีลูกทีมคนหนึ่งของเขาผ่านมาพบอัคคีรีบขอความช่วยเหลือจากลูกทีมลูกทีมรีบนำตัวอัคคีออกมาจากโรงงานและนำส่งโรงพยาบาล อัคคีได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนและอาการของเขาก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ในที่สุดอัคคีก็หายดีและกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ อัคคีได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนั้นเขาได้รับการเชิดชูเกียรติและได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อัคคีไม่เคยลืมเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนั้นเขาตระหนักว่าชีวิตของนักดับเพลิงมีความเสี่ยงสูงแต่เขาก็ไม่เคยเสียใจที่ได้เลือกอาชีพนี้เพราะเขาได้ช่วยเหลือผู้อื่นและได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรื่องราวของอัคคีเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าการเสียสละและการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และการเสี่ยงชีวิตเพื่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง หากคุณต้องการให้ฉันปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรในเรื่องราวนี้โปรดแจ้งให้ฉันทราบได้เลยค่ะ